ไงครับ
ยอดครับ
สุดยอดเลยครับ
เขาเรียกว่า
โย โย โย
ดูมันแบบ เมื่อก่อนแบบ feel ที่เที่ยวแบบ อันเนี้ยเวลาทำโดนอะไรที่แบบเราไปแล้วสดอะแม่งโคตรมีความสุขอะใช่ไหมมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ สนุกมากสดสดแล้วแบบโอ้ยมีความสุข เหมือนเมื่อก่อนพี่ไปแซกโซโฟน
ชีวิตแล้วแต่ข้าพาไป
ไป แซกโซโฟน ไปต่อกับเพื่อน
อยากไรอยากคิดพี่น้องบ้านเมือง
อยู่เสร็จแล้วก็มี นักร้องผิวดำ
เช้ายำเช้าไปกินข้าวแกง
เป็นคนจากประเทศอะไรไม่รู้ ผู้หญิงนะแก่ด้วยนะ
ยำแรงบางครั้งจากท้องมันหิวโซ
ถือไม้เท้าอ่ะ ไปเจอแล้วก็ไปจะกินเบียร์กับเพื่อนอยู่เสร็จ
จำใจเส้นเหนียวให้โบ
แล้ว ไอ้คนนั้นมันก็มาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นนักร้องเขาเรียกมาม่า
ใครจะทนแสบไส้ให้โง่
ตัวอ้วนๆดำๆ
โจ้ย
เขาเป็นนักร้องบลูที่ดังมากอ่ะแต่เขามาเที่ยวประเทศไทยแล้วมันเสือกไปก็ไปถึง
ร้องใช่เลย
แต่ก็เชิญโอ้ตอนนี้ยาวแล้วแบบมันมากสนุกมากแบบว่าไปถึงก็เจอสดอ่ะ
นี่ไม่มีใครจะ
คนไม่ยอมให้ลงอ่ะ จากเพลงเดียวแม่งไปหกเพลง ก็แบบสนุกแบบ
ต้องตอกย้ำเจ็บช้ำใจเรา
เนี่ยมันถึงว่าไม่รู้ว่าเราเที่ยวเราเจอสดๆ สนุกมาก
ใครเขาจะรู้จะเห็นความ
พี่แหลมครับ ยกคอหน่อยครับ
ไม่รู้จะไปสุงสิงกับใคร
<laughs> ยกคอหน่อยครับ
ไฟทุกที่
ใส่แว่นทำไมครับแดดแรงครับ
สังคมสังทางไทย นี่ แม่ช่วย
โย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 
เฮ้ยเชฟตีมีติด
อะไรครับ
มีติดหนีไปเลย
ไป ติด
ไม่ work นะ งานเข้านะเชฟตี
ไม่มีไม่ได้ถ่าย
จะลงยังเนี่ย <laughs> รออยู่
<laughs> พี่เจี๊ยบรออยู่
ไปไต่ฟ้าไทยแลนด์ โบกรถท่องไปไต่ฟ้าไทยแลนด์
โยโย่
ไปแขวนอยู่ตามประตูรถไฟ ใต้เนื้ออีสานเข้าไปทั่วแดน ตาม แสนตำบล จนต้องทนให้ถึงใจคน
โยโยโย
จนต้องทนตอกย้ำความจน ตำมาถุง
ก็ยาวเลยพี่บ้า
เอารถมาเลยเป่ายาวเราเล่นให้ พี่เขาไม่ถ่ายตัวเองเลยถ่ายแต่คนอื่น
เฮ้ยถ่ายพี่เขาบ้างดิ
ผมถือกล้องอยู่
ไม่เห็นหน้าพี่เขาเลย
โอ้ถ่ายมา4 นาทีแล้ว ถ่ายไปทำอะไรครับเชฟตี๋ครับ
เดี๋ยวลง YouTube ครับ
4 นาทีคุณคิดว่าคุณคนจะดูเยอะไหมครับ
อยู่เยอะครับ
เพราะอะไรครับสิ่งที่ดูเยอะ
เพราะเรามาสัมผัสกับศิลปินป่าครับ
ป่าอะไรครับ
ครับผม
ป่าอะไรครับ
ป่าเดียวกัน
ป่าอะไรเอาว่าไปป่าอะไร
ป่าเดียวกัน <laughs>
หายากนะป่าในเมืองเงี้ย
แล้วเจอกันครับ